สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดแคมป์ด้ามประกบนะครับ แล้วก็มีดเหน็บด้ามประกบนะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ครับ ตัวมีดนะครับ เหล็กนะครับขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับ ชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ส่วนด้ามที่เพื่อนๆเห็นนะครับ เป็นด้ามไม้พยุงนะครับ เป็นส่วนของรากนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับ ราคาเล่มละนะครับ เล่มละ 1,200 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจเล่มไหนทักทายมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเล่มที่ 1 กันนะครับ เล่มที่ 1 นะครับนี่ทรงกึ่งแคมกึ่งเหน็บนะครับ สวยมากครับทำคมหลอก ตรงสันมีดด้วยนะครับ นี่ครับ สวยจริงๆนะครับ ความยาวโดยประมาณนะครับ เล่มนี้อยู่ที่ 11.2 นิ้วนะครับ ความกว้างของใบมีดอยู่ที่ 2.1 เกือบ 2.2 เลยนะครับ สันอยู่ที่ 5 มิลครับผม งานไล่ปลายครับ เดี๋ยวปาดผิวสวยงามครับทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่ครับด้ามครับ สวยมากครับ สีเข้มเลยนะครับ ฝังหมุดอยู่ทั้งหมด 5 จุดนะครับ ทุกเล่มนะครับ มีหมุดทองเหลือง 3 จุดนะครับ และหมุดโมเสสตรงกลาง 1 จุดนะครับ แล้วก็รูรอยเชือกตรงท้ายด้ามนะครับ นี่ครับอีกด้านครับ ชุดนี้มี 8 เล่มนะครับ ก็ ราคานะครับเล่มละ 1,200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม ต่อไปเล่มที่ 2 ครับ นี่เป็นทรงอีเหน็บจ๋าเลยนะครับนี่ครับ มีดเหน็บจ๋าเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ความยาวของใบมีดครับ โดยประมาณเล่มนี้อยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 เกือบ 2.2 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลนะครับไล่ปลายนะครับ มีปาดผิวด้านซ้าย ด้านขวานะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ด้ามครับ โทนด้ามลายสวยครับ ค่อยไล่สีไปสวยงามมากโอ้โหด้านนี้ครับ ลายดีมากนะครับ ไม้พยุงไม้มงคลนะครับผม นี่ครับเล่มที่ 2 นะครับ 1,200 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ เท่ากันทุกเล่มนะครับ ราคานะครับ เล่มที่ 3 เป็นมีดแคมป์ครับ ตัวนี้ใบจะยาวนะครับสำหรับคนที่ชอบ ใบยาวนะครับ สวยมากครับ ความยาวอยู่ที่ 11.8 นิ้วนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ เดี๋ยวนะครับ 2 นิ้วนะครับ 2 นิ้วนิดๆนะครับ 2 นิ้วนิดๆสันอยู่ที่ 6 มิลครับ นี่ครับด้ามครับ โอ้โหนี่ครับ เป็นส่วนของตาไม้พอดีเลยนะครับ ลวดลายสวยงามมากนะครับ นี่ครับอีกด้านครับ ลายถักเกลียวแบบพันกันสวยมาก ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ นี่ครับเล่มนี้จะขายก่อนเลยครับ ไปก่อนแล้วนะครับเล่มนี้นะ เท่ากันหมดนะครับ 1,200 นะครับ นี่ก็ทรงกึ่งแคมกึ่งเหน็บครับแต่สวยนะครับ ออกแบบมาดีมากนะครับ ความยาวอยู่ที่ 12.7 ครับโอ้โห นี่จับแบบนี้ฟันนะครับยาวสะใจเลยนะครับ ยาว 12.7 นิ้วความกว้างนะครับส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่ 2.1 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลนะครับ นี่ด้ามครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ เล่มนี้ก็น่าจะไปก่อนแน่นอนนะครับ เล่มสีสวยเนี่ย มักจะไม่เหลือนะครับ ใครที่ตัดสินใจนะครับตัดสินใจก่อนก็ได้ก่อนนะครับผม เล่มที่ 5 ครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลไล่ปลายนะครับ ด้ามครับนี่มาในโทนแดงเลยครับแดงเพลิง สวยงาม นี่ครับ ใบใหญ่ใบกว้างดีนะครับใบนี้นะครับ เล่มที่ 6 ครับ ความยาวของใบมีด อยู่ที่ 11.1 นิ้วนะครับ ความกว้างที่ 2.2 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลครับนี่มีคมหลอกตรงนี้นะครับ สวยนะครับ นี่ครับด้ามนะครับไม้พยุงนะครับเล่มนี้เป็นเล่มที่มีตำหนินะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้มีรอยร้าวนะครับ ร้าวเฉพาะตรงตานะครับแต่ตรงสันตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับนี่ครับ ไม่มีผลกับการใช้งานนะครับแต่ผมถือว่าเป็นมีดที่มีตำหนินะครับ เล่มนี้แบ่งในราคาพิเศษเลยนะครับ900 บาทนะครับเล่มนี้ครับ900 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ สวยด้วยนะครับเอาละครับ900 บาทเองนะครับ เล่มที่ 7 ครับสไตล์มีดแคมป์ครับ ตัวนี้เป็นไซส์ปานกลางครับ ความยาวอยู่ที่ 10.2 นิ้วครับ ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 5 มิลครับ ด้ามครับ สีแดงเข้ม นี่ครับ จับกระชับนะครับด้ามเล็กนี่นะครับไซส์ปานกลางนะครับ ไม่หนักมากนะครับ ราคาเดียวกันนะครับ 1,200 บาทนะครับ เล่มสุดท้ายนะครับเล่มที่8นะครับ ตัวนี้จะออกเป็นกึ่งเหน็บกึ่งแคมนะครับสวยงามมากนะครับ ความยาวโดยประมาณนะครับ 10.6 นิ้วนะครับ ความกว้างที่ 2.1 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลไล่ปลายนะครับ ทำคมหลอกตรงสันนะครับนี่ครับ นี่ครับคมหลอก สวยนะครับ จะว่าไปก็ทรงคล้ายๆกับอีเน็บนะครับนี่ครับ ด้ามครับ สีแดงเข้มนะครับ แดงฉ่ำนะครับแดงมะขามเปียกนะครับนี่ครับ สวยนะครับ เดี๋ยวดูโทนมีดเลยครับ นี่ครับจับดู body แบบเล็กๆกระชับนะครับนี่ครับ นี่ครับไล่ด้ามสวยงามนะครับเล่มนี้นะครับ ครับ ราคา 1,200 บาทพร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางเลยนะครับทุกเล่มนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับเล่มไหนนะครับทักทายมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ID Line หรือเบอร์โทรศัพท์ครับอยู่ในช่องรายละเอียดแล้วก็ในช่องคอมเมนต์นะครับ ก็ผมต้องขอตัว จบการรีวิวมีดไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ